สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Casio ราคาประหยัดอีกเรือนหนึ่งที่ผมว่ามีหน้าตาที่ดูดีมากนะครับ นั่นก็คือรหัส MTP-V006L-2BUDF นะครับ คือจริงๆ รหัสของรุ่นนี้ก็คือแค่ด้านหน้านี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นโค้ดสีที่สีเนี่ยมันออกมาเป็นสีน้ำเงินนะฮะ จริงๆ มันมีสีอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมขอเริ่มจากสีน้ำเงินก่อนเลย แล้วก็รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เรียกว่าดูดีทุกสีเลยก็ว่าได้นะครับ อนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีสีอื่นมาให้ดูกันด้วยนะฮะสำหรับเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตามันออกไปทาง Dress Watch นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ทำงานบนระบบควอตจากทาง Casio นะฮะ ซึ่งดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยมันเป็นเรือนที่มีความผสมผสานแบบรายละเอียด detail หลาย ๆ อย่างที่มันมีความคลาสสิกเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้วงด้านในเนี่ยที่มันเป็นวงสีขาวนะฮะ แล้วก็มีการตีตารางเป็น grid มาแบบนี้ มันจะไปนึกถึงนาฬิกาพวกตระกูลคลาสสิกมาก ๆ ที่แบบมันมีราคาแบบหลักแสนหลักอะไรแบบนี้เลยนะฮะ พอ Casio เขาเอา detail แบบนี้มาใส่นะ มันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีราคาขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ส่วนหน้าปัดของเรือนเนี่ยเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งจากการที่ผมหมุนดู texture ไปเรื่อยๆนะ ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเงาซ่อนอยู่นิดนึงด้วยนะฮะบนหน้าปัด แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เล่นแสงเยอะแบบเป็น sunburst อะไรแบบนี้นะครับ เฉดสีเนี่ยก็เป็นแบบน้ำเงินเข้มๆเลย แต่อย่างหนึ่งที่หน้าปัดของเรือนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีก็คือเรื่องของ lume นะครับ เพราะว่าเรือนนี้ไม่ได้มี lume มาให้เลยนะฮะ เวลาเข้าที่มืดเนี่ยแน่นอนว่ามองอะไรแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ กระจกเนี่ยก็เป็น mineral glass ทั่วไปเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องของการตัดแสงสะท้อนเนี่ยจากสเปคไม่ได้มีบอกนะ แต่ว่าจากการใช้งานในที่ร่มหรือว่าใช้งานทั่วไปอ่ะต้องบอกว่าเรือนนี้ตัดฝ้าได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะฮะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นกระจกประเภทไหนนะ แต่ว่าค่อนข้างจะเคลียร์แล้วก็มองเห็นหน้าปัดได้ชัดเจนมากเลย อย่างตอนนี้เวลาเรามองบางมุมนะ มันค่อนข้างจะใสแล้วก็แบบแทบจะไม่เห็นกระจกเลยเหมือนกันนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะฮะในราคาประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเคสของเขานะฮะ คือเคสของเรือนเนี่ยมันจะมาเป็นแบบเคสที่มีการตัดตรงๆมาตรงส่วน lug แบบนี้นะครับทำให้เวลาเราสายมาใส่เนี่ยมันก็จะดูแน่นดูแบบเป็นชิ้นส่วนเดียวกับตัวนาฬิกา ซึ่งหลายๆคนก็จะชอบเคสสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องดูไว้ก่อนนะฮะก็คือเรื่องของไซส์ เพราะว่าเรือนนี้ไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะอยู่ที่ 38 มิลนะครับ ส่วนความบางเนี่ยอยู่ที่ 9.6 มิลเท่านั้น lug to lug นี่ก็ถือว่าเล็กมากเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 44 มิล ฝาหลังเนี่ยก็มีบอกไว้ว่ากันน้ำได้นะครับ แต่ว่าไม่มีการระบุสเปคมานะ ก็ตีไปเลยว่าประมาณ 3 บาร์นะฮะหรือว่า 30 เมตร กันน้ำได้ทั่วไปอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็น stainless steel แค่ฝาหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเงินเงินเงาเงาที่เราเห็นเนี่ยแน่นอนว่าก็น่าจะเป็นทองเหลืองไปชุบมาอะไรแบบนี้ แต่ถือว่ามันเป็นเหล็กชุบหรือว่าทองเหลืองชุบที่คุณภาพโอเคมากนะฮะ เวลาลูบๆดูหรือว่าดูระยะใกล้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือน stainless steel เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการชุบเงามาทั้งหมดนะครับทำให้มันไม่มีส่วนที่มันเป็นขัดด้านแล้วมันดูออกนะครับว่าไปชุบมา อันนี้ก็ถือว่าเนียนใช้ได้แล้วก็สวยงามโอเคมากเลยนะฮะ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้สามารถดึงมาทีนึงเพื่อหมุนปรับวันที่ทางด้านขวาได้นะครับ อันนี้ก็มีทั้งวันแล้วก็วันที่ที่เป็นตัวอักษรให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเพื่อหมุนปรับเวลานะครับ ถือว่าโอเคมากครบครันสุดๆ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายที่สีเข้ากับหน้าปัดตัวเรือนมากนะฮะ แล้วก็ ดูผ่านๆเนี่ยค่อนข้างจะคุณภาพดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าสีมันเข้มด้วยแหละ เลยไม่ได้ดูออกมากว่ามันเป็นหนังเทียมนะครับ แต่จริงๆอันเนี้ยมันก็คือหนังเทียมทั่วไปเลยนะฮะ ใส่ไปตามกาลเวลาหรือว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยเจอความร้อนเมืองไทยนะครับ ผมว่ายังไงก็น่าจะมีการลอกมีการแตกลายแน่ๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ตามราคาก็ถือว่ารับได้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่า ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ใส่รูสุดท้ายได้ค่อนข้างจะพอดีนะ พออยู่บนข้อมือนะฮะออกมาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าแบบดูสวยงามดูเป็น dress watch ที่ดีเรือนหนึ่งเลยนะฮะ คือจริงๆเรือนนี้สีอื่นน่ะมันก็ดูค่อนข้างจะคุมโทนนะฮะ แต่ผมอะไปเตะตาสีน้ำเงินมากๆเลย เพราะว่าแบบมันมีความเล่นแสงที่มันดูผู้ดี แล้วก็ดูมีความหรูประมาณนึงเลยอะซึ่งพอมันจับคู่กับสายที่มันสีเดียวกับตัวเรือนอีกอะมันเลยทำให้นาฬิกามันดูไปด้วยกันได้ดีมากเลยนะฮะ คือดูแพงมากนะ เอาจริงๆผมไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าอันนี้มันคือนาฬิการะดับหลักร้อยนะครับ ใครที่อยากจะได้นาฬิกาเรือนหนึ่งที่มันใส่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะฮะ หรือว่าใส่ไปงานทางการ ใส่เป็น dress watch ใส่ไปทำงาน หรือว่าใส่งานสุภาพอะไรได้หมดเลยอ่ะ ผมว่าเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ในราคาที่แบบไม่ได้แพงเลยนะฮะ การเล่นแสงเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากด้วยนะครับ คือใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะราคาประมาณนี้นะฮะ ได้หน้าตาแบบนี้เนี่ยยังไงก็เกินราคาคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเปลี่ยนสายรุ่นนี้ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นได้ด้วยนะครับ โดยที่ lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ 20 มิลพอดีนะครับ สายแบบแรกที่ผมว่าน่าจะเข้ากันได้ดีนะฮะ ก็คือสายแบบ Milanese แบบนี้ เพราะว่าสายแบบพวกเหล็กๆเงาๆหรืออะไรแบบนี้ส่วนมากมันจะเข้ากับนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินได้ดีนะครับ โอ้โห นี่แบบผมว่าดูดีขึ้นมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ดูแบบเป็นนาฬิกาแพงได้เลยอ่ะ บอกว่าเป็นนาฬิการาคาประมาณ 600-700 นี่ ไม่มีใครเชื่อนะฮะ ดูแบบเป็นนาฬิการาคาหลักพันหลักหมื่นได้เลยนะ พอขึ้นข้อมือปั๊บเนี่ย ก็ยิ่งดูดีนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะ คือการใส่สายแบบนี้มันจะทำให้นาฬิกามันมีความคลาสสิกดูมีความวินเทจมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก สายก็แบบลงทุนไม่เยอะเลยนะครับ หลักร้อยอ่ะไม่กี่ร้อยเองนะฮะ ออกมาดูดีสุดๆ คือสีน้ำเงินของเรือนนี้มันเป็นเฉดที่ดูดีดูแพงด้วยแหละนะครับ พอมันจับเปลี่ยนสายที่มันมีความเงินๆอะไรแบบนี้มันก็ยิ่งขับนาฬิกาให้มันดูแพง ดูมีการเล่นแสง ดูมีออร่ามากๆนะฮะ การสะท้อนแสงนี่ถือว่าสุดยอดมากจริงๆ เดี๋ยวลองไปสายแบบยางดูบ้างนะฮะ อย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ lug แบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่สายเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยสายอ่ะมันจะชิดติดกับตัวเรือนแบบนี้เลยนะฮะ มันแทบจะไม่มีช่องว่างโผล่มาเลย ทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยจริงๆมันจะดู Sport มากนะฮะ แต่ว่าสำหรับเรือนนี้นะครับ หน้าตาของมันเนี่ยมาคลาสสิกสักขนาดนี้นะฮะ พอเจอสายยางเข้าไปมันก็ยังแบบเหมือนคานๆกันอยู่นะ ยังไม่ได้แบบไปทาง Sport จัดมาก แต่ภาพรวมเนี่ยดูดีขึ้นเหมือนกันนะ ดูแบบสามารถใส่ลุยใส่ใช้งานได้แบบง่ายมากขึ้นนะครับ คือใครที่จะเปลี่ยนสายให้เรือนนี้นะ ผมก็แนะนำว่าให้พยายามหาสายที่แบบมันเป็นสีน้ำเงิน หรือว่าสีเดียวกับหน้าปัดให้ได้อะถ้าเกิดยิ่งเป็นโทนเดียวกันได้ยิ่งดีนะครับ มันก็จะเข้ากันมากแล้วก็ทำให้นาฬิกามันดูมีสีสันนะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากลองแนวอื่นนะครับ หาสายสีน้ำตาลมาใส่ก็ได้ หรือว่าสายสีดำก็ยังได้นะครับ แล้วแต่ความชอบกันเลยนะฮะ ก็สำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยจาก Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 600-700 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยเกินแถวนี้เท่าไหร่อ่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะครับสำหรับนาฬิกาที่มันให้หน้าตาค่อนข้างจะ luxury แล้วก็มีความคลาสสิกแบบนี้นะ ใครที่อยากได้นาฬิกาที่แบบดูดีมากๆนะฮะในงบแบบไม่แพงเลยหลักร้อยอ่ะก็ไปซื้อมาได้เลยนะครับเรือนนี้ผมว่ามีอนาคตแน่นอน สีอื่นๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงอนาคตเนี่ยจะมีสีอื่นมาให้ดูด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ